คำถามต่อไป ถ้าผมอยากทราบว่า พระบอกหวย ควรเชื่อถือหรือไม่ หลวงพ่อตอบว่าอย่าใส่บาตรแล้วกินดีกว่า ไม่ได้เลยเลย นั่น อ่านที่แผ่นป้าย แผ่นป้ายใต้ต้นประดู่ ว่าที่ว่าเป็นยังไง คือบอกหวยนะบอกเบอร์ไม่ใช่ไม่เห็นถ้าผู้ปฏิบัติเห็นได้ พวกเธอทุกคนก็ซื้อได้ถ้าถ้าใครเห็น แต่วิธีที่เห็นแล้วอย่าพูดกับใคร นี่แต่ไม่ใช่ยุให้เล่นเบอร์นะ มันไม่ผิดศีลแต่เป็นอบายมุข หนทางแห่งความฉิบหายถ้าไปไปไปหลงกับมัน ใครเห็นอย่าบอกพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง แล้วถ้า ในที่เราเห็นเรารู้ ว่าซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้น เขาบอกให้ซื้อร้อยบาทเราก็อย่าซื้อร้อย อย่าให้เกินถ้าเกินไม่ได้ มีรับเท่านั้น มีศิษย์หลวงพ่อที่ภูเก็ต ถามหลวงพ่อเรื่องหวยเนี่ย เขานั่งกรรมฐานดีแล้วเขากลับหลวงพ่อบอกไม่เขาถามว่าผิดศีลไหมบอกไม่ผิด การเล่นเบอร์ว่าไม่ผิดเป็นอบายมุข ถ้าจะเล่นได้ต่อเมื่อเรารู้เราเห็นจริงๆหรือได้ยินเสียง แล้วก็อย่าบอกใครก่อน หลวงพ่อตอบ ศิษย์คนนี้ เขามีฐานะดีอยู่แล้วพอควร และเขาเป็นศิษย์คนแรกที่ภูเก็ตที่ต้อนรับหลวงพ่อ มาก่อนท่องเที่ยวยืมบ้านเขา ให้หลวงพ่อพัก สามครั้ง ครั้งที่สาม เขา ให้หลวงพ่อไปดูบ้านอีกบ้านซึ่งธนาคารยึดไว้ในหมู่บ้านจัดสรร เขาว่าบ้านหลังนี้ดีไหม ถามจะทำไม ผมจะอยากจะซื้อไว้ แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ถามว่าซื้อไว้ทำอะไร บ้านหลังสองหลังเดิมมันก็ใหญ่อยู่แล้ว อันนี้มัน มาฟังอ่ามาชุมนุมศิษย์ที่นี่พศ สามสองหรือสามสาม แล้วมันกลับไป กลับไปแล้วมันมาไหว้พระแล้วก็นั่งกรรมฐานตอนสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนอน ตีสามหรือตีสี่จะลุกขึ้นนั่งอีก พอถึงตีสี่มันก็ลุกขึ้นนั่ง ตอนที่มันตื่นมันได้ยินเสียงผู้หญิงบอกเลขสามตัว มันก็เปิดไฟจดไว้ แล้วมันเที่ยวซื้อหมดที่ภูเก็ตซื้อไปถึงหาดใหญ่ ซื้อไปหมดเงินพันสี่ร้อยห้าร้อยบาท ถูก ถูกไปล้านล้านกว่า อีกสิบห้าวันถูกอีกสองแสน แล้วมันก็ซื้อบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นหลวงพ่อนั่งกลางคืนอธิษฐานเห็นเป็นน้ำใสแจ๋ว ไม่มีฝุ่นละออง สูงเราคุณฟุต น้ำในห้องในบ้าน บ่อดีร่มเย็น แต่แล้วมันสร้างบ้านนั้นเอามาดัดแปลงใหม่มาทำห้องอะไร ให้หลวงพ่อพักให้เป็นศูนย์ ธรรมสุขันธา ศูนย์กลางของการปฏิบัติธรรม ที่ภูเก็ต ที่ภูเก็ตถึง ตอนหัวค่ำเขามาไหว้พระก็เรียน มาไหว้พระบางคนก็นอนที่นั่น พอหลวงพ่อกลับเขาก็ปิดแต่ว่าเขาอยู่กันเขาไปไหว้พระกัน เราหนึ่งทุ่มกว่าสองทุ่มทุกวันอ่ะไปไหว้พระ เขาก็ได้ใช้นั้นสบายถึงบัดนี้ นี่เป็นได้ ข้อสองพระสงฆ์ดูดวง ควรเชื่อหรือไม่ <laughs> นั่นแหละอยู่ในแผ่นป้าย ดวงหรือต่างๆนี่ คำว่าดวงคือไปเอาดวงเดือน ดวงดาวบนท้องฟ้ามาผูกมาเขียนเป็นเลขเป็นอะไรเอาคำนวณ เป็นหลักวิชาสถิติอย่างหนึ่ง เท่านั้นเอง เป็นของฮินดู คือของพราหมณ์ ไม่ใช่ของพุทธของพุทธศาสนา ไม่มีเชื่อโชคเชื่อลางเชื่อดวงเชื่อกรรมอย่างเดียว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว